สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันบทสุดท้ายคือบทที่ 6 นะคะ การติดตั้งระบบห้องสมุดอัตโนมัติ การบำรุงดูแลรักษานะแล้วก็แนวโน้มของระบบห้องสมุดอัตโนมัติในอนาคตนะว่ามีอะไรยังไงบ้างพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะ เริ่มจากการเตรียมการติดตั้งระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะฮาร์ดแวร์แล้วก็เตรียมระบบเครือข่ายต่างๆ สัญญาณ network นะคะ แล้วก็เตรียมข้อมูลทางด้านบรรณานุกรมนะคะ เพื่อที่จะนำเข้าระบบใหม่ อย่างเช่น ระบบเก่าของเรานะคะ เรามีข้อมูลทรัพยากรนะประมาณ 10,000 รายการนะคะ ก็เตรียมข้อมูลนั้นเอาไว้เพื่อที่จะนำมาโอนเข้าระบบใหม่นะคะนำข้อมูลจากระบบเก่าเข้าระบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหนังสือนะคะ ข้อมูลของสมาชิกนะคะ ข้อมูล transaction การยืมคืนต่างๆ ค่าปรับต่างๆนะคะ ก็สามารถนำจากระบบเก่าเนี่ยมาเข้าสู่ระบบใหม่นะคะ แล้วก็ถัดไปคือปิดระบบห้องสมุดแบบเก่านะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งเตรียมการติดตั้งระบบห้องสมุดในรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็เตรียมการอบรมนะคะ เกี่ยวกับระบบใหม่ให้กับผู้ปฏิบัติงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรณารักษ์นะคะ โปรแกรมเมอร์ หรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยยอมรับนวัตกรรมใหม่ เพราะว่าอาจจะมีอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนไปนะคะทำให้เขาเนี่ยหน้าตาการใช้งานอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ เครื่องมือต่างๆเพิ่มขึ้นมา มีฟังก์ชันนู่นนั่นนี่ขึ้นมามากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาเนี่ยไม่คุ้นเคยต้องมีการอบรมใหม่ แล้วก็มีการทำให้เขาเนี่ยยอมรับนวัตกรรมที่มันใหม่ๆเข้ามานะคะ ต่อไปคือเริ่มการติดตั้งระบบห้องสมุดค่ะ ตั้งค่าการใช้งานระบบติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีการตั้งค่าการใช้งาน ตั้งค่าเกี่ยวกับนโยบายการยืมคืนนะคะ ตั้งค่าด้านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การติดตั้งระบบใหม่ต้องมีการตั้งค่าเยอะมากนะคะ เพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยมีการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ทดลองการใช้งานทุกฟังก์ชันนะคะ ติดตั้งแรกๆต้องมีการใช้งานทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ทุกฟังก์ชันเลยต้องมีการไล่มากดเปิดเข้าไปในทุกฟังก์ชันนะคะ เข้าใช้งานทุกฟังก์ชันทดสอบนะคะ ทุกฟังก์ชันเลย เพื่อที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขหรือว่าการตั้งค่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มการใช้งานระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ อย่างจริงจัง แล้วก็มีการเปิดการใช้งานให้กับผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยเข้ามาใช้ระบบได้นะคะ